พี่น้องเอ๋ยชื่อว่าเมืองพุทไธสงนี้มีของดีตั้งแต่เก่า บรรพบุรุษฝากมูลเข้าให้เฮานี้ซอยหักษา ทินไหมงามตำแพร่ผ่าคู่เมืองหนาน้ำเฟื่องฟัง พระเจ้าใหญ่โฮมพลังแห้งศรัทธาหมู่พี่น้องไกลไกลแวะบูซา ตำนานเก่าเล่าขานว่าพระยาเสนาเป็นคนก่อ ฟังเอาเด้อย่าพอเฮาลูกหลานสืบสายเสืออย่าปล่อยห่างว่างดาย เอื้อยเอื้อยไหลแม่นสายน้ำแม่มูลงามตาเว้นสอง เซินแวะเด้อเอื้อยอายน้องสิผ้าทองพุทไธสงทานเอ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่แหล่งเรียนรู้ วัดพระเจ้าใหญ่วัดหงษ์นะคะตำบลมะเฟืองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวัด ที่ทุกคนนะคะสักการะบูชาแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ ซึ่งมีผู้มานมัสการจากต่างจังหวัด นะคะ ดิฉันนะคะ นางบรรณการเสมียนรำผู้อำนวยการกศนอำเภอพุทไธสงพร้อมด้วยคณะคุณครู
ค่ะดิฉัน นางเนตรพิสาแสไทยสงฆ์ครูอาสาสมัคร
ค่ะดิฉันนางสาววริศรา ฤทธิสงฆ์ครูกศนตำบลมะเฟืองค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยา ปัญหา ครูกศนตำบลมะเฟืองค่ะ
ค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพ่อสุดินแคนแก้วนะคะ มัคคทายกประจำวิหารนะคะ จะเป็นผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของพระเจ้าใหญ่วัดหงษ์นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับลูก
ค่ะ ขอทราบประวัติความเป็นมา
อ่า ครับอ่าประวัติทราบเป็น
ตามไหม
ตามความเป็นมาพ่อพ่อก็จำได้ว่า เมื่อครั้งปู่ย่าตาทวดเกิดมาก็เห็นองค์พระเจ้าใหญ่อยู่ที่นี่เลย ครับจะพูดตามที่ปู่ย่าตาทวดพูดมานะ พ่อจะเล่าให้ฟัง เริ่มแรกก็มีนายพราน ล่าสัตว์ใหญ่ มาจาก ทางเมืองชัยภูมิ สัตว์ใหญ่ตัวนั้นก็คือแรด ยิง นายพรานยิงแรดตัวนั้นแล้วยังถูกแล้วแต่แรดมันตัวใหญ่ มันไม่ตายกับที่มันก็ดิ้น เข้าไปในคูเมื่อก่อนยังไม่เป็นบ้านคนนะเป็นภูนะเนี่ยบ้านศรีษแรดเดี๋ยวเมื่อก่อนเป็นภูเป็นดงอยู่
ค่ะ
ที่วัดนี้ก็ยังไม่มีวัด เนี่ย
ค่ะ
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่นี่ก็อยู่ในป่า
ค่ะ
ครับมีเกียร์ไม้เกียร์อะไรคือ แรดตัวนั้นถูกยิงก็ดิ้นเข้าไปในภูนี้ก็มีหนองน้ำอยู่ในนั้นเล็กๆหนองหนึ่ง แรดใหญ่ตัวนั้นก็ไปเจอหนองน้ำก็ไปกินน้ำกินน้ำก็ไปสิ้นใจตายอยู่หนองน้ำนายพรานก็ตามไปเจอ นายพรานไปเจอก็มีนกใหญ่บินขึ้นอีกตัวใหญ่ตัวหนึ่งก็คือนกหงส์
อ๋อ
นายพรานเห็นนกตัวใหญ่ก็ยิงอีกยิงแต่นกตัวนั้นไม่ตกก็เลยบินกลับมาทางหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่นกตัวนั้น
ค่ะ
ก็มีหนองน้ำอยู่ทางหน้าหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่นี่ที่ลานปูเมื่อก่อนเป็นหนองน้ำนั้นเป็นสระ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นกตัวนั้นก็มาตกที่นี่นายพรานก็ตามมาเจอแล้วก็อีกนายพรานคู่กันก็เกิดท้องเสีย ก็เลยขอตัวว่าจะเข้าไปทำธุระให้เสร็จก็เข้ามาที่หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ดู ทำนั่งทำธุระอยู่ก็มองเห็นหลวงพ่อมีเกียร์ไม้เกียร์อะไรคุมใหญ่ มองดูแล้วเหมือนเหมือนพระองค์ใหญ่ ดู ให้แน่ชัดแล้วก็รู้ว่าเป็นองค์พระเจ้าใหญ่ก็ออกทำธุระเสร็จแล้วก็ออกมาหาเพื่อน พูดให้เพื่อนฟังว่าเจอพระใหญ่ก็ชวนกันเข้ามาดูก็เป็นหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่จริงๆก็เลย เกิดความศรัทธาก็เลยหยุดล่าสัตว์แล้วก็ ไปตัดเอาหนอแรดตัวที่สิ้นใจตายอยู่ที่หนองน้ำนั้นมาแกะสลักเป็นพระนาคปกหัวเดียว
ค่ะ
ถวายกับองค์พระเจ้าใหญ่แล้วก็ พากันกลับบ้านไปชวนพี่ป้าน้าอาที่บ้านกลับมาตั้ง รกรากขึ้นที่นี่ก็เลยตั้งชื่อบ้านว่าบ้านหัวแรดเมื่อก่อนตั้งบ้านหัวแรดนะชื่อ
อ๋อหัวแรก
ยังไม่เป็นศรีสะแรด
ค่ะ
แล้วก็ ผู้ชายที่อายุสมควรพอจะบวชได้ก็บวชแล้วก็ตั้งชื่อวัดขึ้นว่าวัดหงส์
อ๋อ
เพราะว่าวัดหงส์เพราะว่านกตัวนี้มาตกนี่เป็นนกหงส์ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดหงส์
โอ้ประวัติ
วัดหงส์พระเจ้าใหญ่
ประวัติความเป็นมานี้เหมือนในนิทานอีสปเลยนะคะ
ครับ เออประวัติความเป็นมาจริงๆนะเนี่ยอ่านี่ปู่ย่าตาทวดเล่ามาอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วทำไมวัดถึงมีชื่อเสียงใครๆก็อยากมา
อันนี้วัดวัดมีชื่อเสียงก็เป็นอย่างนี้เกิดมีสามีภรรยาคู่หนึ่งแต่งงานกันมาไม่ได้ลูกไม่ได้บุตรไม่มีบุตร
มาไหว้ขอพร อืม ค่ะ
ก็เลยมาอธิษฐานขอต่อหน้าท่าน ก็เลยได้ ก็เลยไปว่าพูดให้พี่น้องฟัง
ค่ะ ปากต่อปากนะคะ
แล้วก็ปากต่อปากก็มีความศรัทธาเลื่อมใสขึ้นมาแล้วก็มี
ค่ะ
คนที่กินเหล้าเมายาหยุดไม่ได้
อืม
ก็เอากันมาปัญญาตนสาบานสาบทต่อหน้าองค์พระเจ้าใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ก็มีอันเป็นไปทุกรายแล้วก็
ค่ะ
พากันมาหาท่านเรื่อยๆก็เลยมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วก็
ก็เลยมีชื่อเสียง มาทั้งขอพรหรือเป็นเกี่ยวกับสาบาน
คน ที่จะไปสอบเป็นข้าราชการหรือจะไปหาการหางานไม่ได้ก็มาขอพรท่าน
อืม ค่ะ
ท่านก็ประทานให้ได้
อืม
ก็เลยพูดต่อปากกันออกไปก็
ค่ะ
เกิดความเลื่อมใสศรัทธา
อันนี้เอาไว้
ถ้าถ้าเรา
แลำนำเพลงขับขานเชิญทุกท่านแวะเที่ยวชม เมืองคอมแต่นานนมพุทธไทยมาศนามเดิมมี พระไทยสรองก็ร้องกล่าวเป็นเมืองเก่าหลายพันปี
ลวดลายวิหารเก่า
จงจำไว้ให้ดีความหมายนี้กำแพงสูง
สีสันของกำแพงวิหาร
เพราะมีคูดินใหญ่ ล้อมเมืองไว้ช่วยพยุง กันศึกมาร้านกรุงวาริกันรอบลำเนาอุดมด้วยข้าวปลาสุกุรามาเยือนเราไปมาแวะกินข้าวเติมน้ำใจในยิ้ม หวาน มาเด้อลูกหลานลาร่วมบูชาพระเจ้าใหญ่ ศูนย์รวมหลอมดวงใจชนไกลไกลไหว้กราบกรานบูชาพ่อสีป่าผู้ก่อรากพาปักฐานไทยทรงเป็นเมืองบานด้วยผลงานพระยาเส นา